สวัสดีค่ะ มาพบกับทีมงานอุบลไผ่ศิลป์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะอ่าแม่ค้าจะพามาชมงานอ่ะซุ้มหลายใจนะคะ ที่มีทั้งอ่าแคร่แล้วก็เก้าอี้นะคะอ่าเป็นแบบยกพื้นสูงนะคะ มีบันไดให้สามขั้นค่ะ หลังคามุงด้วยหญ้าแฝกนะคะ ซึ่งจะทนกว่าหญ้าคาค่ะอ่าตัวพื้นแคร่ด้านบนนะคะ ขนาดสองคูณสองเมตรค่ะอ่ามีที่กั้นพิงสองด้านนะคะ แล้วก็มีที่นั่งหย่อนขาให้ด้วยนะคะหนึ่งด้านค่ะ แล้วก็อ่าตัวที่เป็นเก้าอี้นะคะอ่าขนาดเมตรห้าสิบค่ะ ยื่นระเบียงออกมา แล้วก็มีเก้าอี้ มีโต๊ะกลางให้ด้วยค่ะ ขนาดโดยรวมนะคะก็คืออ่าสองเมตรคูณสามเมตรห้าสิบค่ะ เย็นสบายเลยนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ทักเข้ามาที่เพจนะคะ ทีมงานอุบลไผ่ศิลป์ค่ะ หรือแอดไลน์เข้าที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้า เก้า เก้า แปด เจ็ด ทักไลน์หาแม่ค้าได้ตลอดเลยจ้า วันนี้แม่ค้าขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีจ้า